สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เม่นที่ Isuzu สอแสงมงคลสาขาโรจนะนะคะ วันนี้พี่เม่นจะมาแนะนำรถให้คุณเลือกอีกหนึ่งรุ่น เป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะ เพราะรถรุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับสายลุยบรรทุกได้เลยนะคะ ครบคันในคันเดียวเลย ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะนะคะ จะเป็น Highlander 4 ประตูเกรด L ค่ะ ในเครื่องยนต์ 2.2 Max Force ค่ะ รุ่นนี้นะคะช่วยประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งสามารถเติม B20 ได้แล้วนะคะ วันนี้พี่เม่นก็จะพามาชมออปชั่นของรถรุ่นนี้นะคะว่ามีอะไรใหม่บ้างนะคะนี่ค่ะด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดดำแบบนี้นะคะ ใหม่ค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ Isuzu แบบนี้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นไฟ LED อยู่ในตัวด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็มีแผงรังผึ้งขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะทำให้รถเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูลมด้วยค่ะ ในส่วนของทางด้านข้างนะคะนี่ค่ะ รถยกสูงนะคะ ก็จะมีโป่งล้อมาให้แบบนี้ดูซุ้มล้อสูงขึ้นนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 ค่ะ รัดด้วยยางบิดโตนี่คือยางบิดโตนะคะนี่แท้เลย นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแบบนี้ด้วยค่ะโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ มาค่ะ มาชมภายในกันค่ะ พี่เม่นพาเข้ามาชมในส่วนของทางด้านในห้องโดยสารนะคะ นี่ค่ะ ก็คือตัวด้านหน้านะคะ คอนโซลหน้าจะกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับหน้าจอด้วยค่ะ แล้วก็ทางส่วนปุ่ม control พวงมาลัยจะมีนี่ค่ะ ตัวควบคุม multifunction ให้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ ในรุ่นนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้าค่ะ เป็นเบาะผ้าลายใหม่แบบนี้เลยค่ะนี่ แล้วก็ เกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เป็น 6 speed นะคะ แต่ถ้าเป็นในรุ่นของออโต้จะเป็นเกียร์ 8 speed ค่ะ คอนโซลของเรานะคะจะเป็นคอนโซลใหม่ค่ะ ตกแต่งด้วยแบบลายมิอุระนะคะ สีเงินคาดไว้ตรงนี้เพิ่มความโดดเด่น แล้วก็ดูเท่ด้วยค่ะ ส่วนหลังคานะคะ ในรถรุ่นนี้จะเป็นของรุ่นสีขาวนะคะ หลังคาก็จะตีโป่งแบบนี้ค่ะ เป็นภายในครีมนะคะ นี่มีไฟส่องสว่าง มีช่องเก็บแว่นให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ จับนี่มีตัวจับให้ด้วยขึ้นลงสะดวกมีทั้งสองฝั่งค่ะ ปึ๊บ นี่นะคะ นี่เป็นไงคะ นี่ดูการนั่งนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราเป็นคนตัวสูงนะคะ ช่วงสบายเลยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสามารถวางโทรศัพท์ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จแบตของ iPhone ได้นะคะ หรือว่าเป็น Type C ค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่ นี่เลย ชุดแม่แรงเครื่องมือนะคะ จะอยู่ทางด้านเบาะหลังของคนนั่งนะคะ นี่ค่ะ เรามีให้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่เม่นพาไปชมในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ ว่ามีอะไรใหม่บ้างค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะนี่ Isuzu ออกแบบมาให้เป็นไฟ3ชั้นเลยค่ะ และตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นท้ายแบบ ducktail นะคะ นี่ ดูสวยนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังค่ะนี่ มาพร้อม กับกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ สัญลักษณ์ของ Isuzu ท้ายนี่นะคะเป็น 2.2 Max Force ค่ะ DDI นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะในรุ่นของยกสูงนะคะ ก็จะมีตัวกันชนหลังมาให้ด้วย ขึ้นลงสะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ โอเคเป็นยังไงบ้างคะรถคันนี้ตอบโจทย์กับคุณไหมคะ ถ้าตอบโจทย์นะคะ โปรโมชั่นคันนี้ในเดือนนี้นะคะ พี่เม่นให้ใช้เงินรับรถอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าใครสนใจเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้ หรืออยากจะทดลองขับนะคะ โทรปรึกษาพี่เม่นได้ที่เบอร์ 0836566242 ค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ